ผ่าบักพร้าว ในรอบ หลายปี โอ้ย มะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าวอะไรด้วยได้มาสองลูกครับผม แต่ที่น้ำหอมนะแต่น้ำหอมแบบ ต้นใหญ่นิดนึงอ่ะไม่ได้น้ำหอมแบบปลอมๆนะ ใหญ่ๆเหมือนเรานะ เอาเด้อ เอาผ่า ตูดก่อนนะเนาะ ปึ๊บ แอบเสียวๆเพราะว่าผมเคย ตั้งแต่น้อยนะครับเคยทำเขาเรียกอะไรนะปืนบังโบะ ที่นี่ฟันฟันฟันนิ้วตัวเองแต่ไง ปักเกือบขาดเลย หอยอยู่งี้เลยเนี่ยมันจะมีรอยเย็บอยู่ตรงเนี้ย เย็บไปประมาณ สามสี่ เข็มที่เวลาทำอะไรก็เลยแบบต้องเซฟนิดนึงแบบกลัวๆนะแทบที่ ไม่กล้าใกล้นะครับ ว่าตอนตอนเด็กหน่อยไง ประมาณอยู่ปอไหนเอง ดีนะมันต่อได้ ไม่งั้นนี่เป็นเป็นไอ้ด่วนเลย <laughs> นิ้วชี้พ่อชี้นี่อยู่น่าจะอยู่ <laughs> ยืด <laughs> หาเลย มะพร้าวก็แม่เอามาให้ครับ เอามาหลายลูกอยู่แต่ว่าเพิ่นเหลือไว้ให้สองลูกให้ผ่า มีแต่คนอยากกินนะครับแต่ว่าผ่ามันก็จะยากนิดนึง ผมก็ไม่ได้ค่อยผ่าแบบ โดนมันเลยครับแต่ก็พอแบบได้อยู่เดี๋ยวเราจะมาลองแบบผ่าดูว่า ต้นนี้แซ่บป่ะ เผื่อแซ่บนะเดี๋ยวผมจะได้ไปขึ้นมากินอีก <laughs> แต่ว่าแถวบ้านก็ลอกหลายเนาะอยู่หลังบ้านนะครับ มันกินไปหมดเลยใครที่เคยดูตอนที่ผม หน้าเพิ่นดักครับดักกระลอก มันกินมะพร้าวเจาะไปหมดเลยหลังบ้านนะครับ แล้วยี่พาไปดูเลยเป็นรอย เป็นรอยกระลอกอ่ะ กินได้ตั้งได้ละ เมื่อกี้เราตัดตูดไปเพื่อให้ให้มันตั้งที่นี่ ตรง ตรงนี้น่าจะเป็นหัวมันนะ แอบเราที่มาเฉาะหัวมัน แล้วก็จะได้กินน้ำสักที ไม่ค่อยได้ผ่าครับก็อาจจะแบบดูคัดๆนิดนึง แต่เราก็จะไม่ใช่ว่าไม่ทำเด็ก แต่ที่ลองดูครับ ชอบลองชอบลอง โอ้หน่วยใหญ่ไร แรงว่าอยู่ อุ้ยเราถึงไอ้นี่มันแล้ว โอ้มันแล้ว อุ้ย นึกว่าสิบ่ได้กินมันนี่ <laughs> เราจะเฉาะอย่างนี้เนาะ ปัก ปักโอ้บ่เขา <laughs> ปัก ว่านี่เล่นแขนครับปวดแขน ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่มันระบมอยู่ เดี๋ยวชัด อืม ว้าว พอดีเลยเนื้อมัน อืมเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเนาะ อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลย อันนี้เหรอ เดี๋ยวกินเนี่ย <laughs> อืม อ่อนๆเลยอ่ะ เนื้อผมบอกเลยว่าพอดีเลยนะดูใกล้ น้ำจิ้มไปเมื่อกี้นี่นิดนึง หวานเจี๊ยบอ่ะ อื้อหือหอม อืมเนื้อพอดีเลยครับ มะพร้าวนี่แม่ปลูกไว้เลยครับอยู่สวน สวนที่ผมเคย แบบหนุ่มหนุ่มบ้านฟางเออสวนนั่นแหละครับ แต่ว่า ตอนนี้แบบ มันได้กินแล้วสงสัยแถวนั้นก็ลอกไม่ค่อยเยอะครับแต่อยู่บ้านก็ลอกเยอะ ก็เลยได้กิน พอดีเลยแม่เอามาพอดีมากๆ แล้วเนื้อมันอ่ะ แบบพอดีแบบ นุ่มละมุนอ่ะเอาในปากอ่ะอืมถ้ามีเวลาเนาะเชาะเชาะเชาะเอาเอาไปเผาเนาะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเผาแบบ โอ้ยแซ่บขนาดว่าเผาก็ยังหอมชื่นใจแล้วอ่ะ